สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck นก Floowandereeze นะ ก็แต่เริ่มก่อนครับ มือแรกมีเป็นนกเล็กนะ นกเล็กดีมากๆครับ แล้วก็นกกระจอกเทศนะ แล้วก็ใบที่ช่วยล็อกหลบอีกสามใบเลยนะ มีหนังสือหลับ แล้วก็เป็นใบที่ว่าแพ็กเรียกเพื่อนออกมาสองใบเลยก็พอเล่นได้ครับ มีนกเล็กนะ ขอแค่นกเล็กไม่โดนอุระก็ถือว่าใช้ได้ ก็ตอนแรกครับเดี๋ยวเริ่มเลย ตัวนี้ draw phase ครับฝั่งข้ามโยนเป็น Shifter ก่อนเลยนะ ก็ตัวนี้มีสองทางละ ไม่เป็น deck เดียวกันก็เป็น anti meta ครับ แต่ว่าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ เพราะว่า Shifter ไม่ส่งผลอะไรกับเราอยู่แล้ว กลายเป็นว่าจะส่งผลดีกับเราด้วยนะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ เม็ดหนึ่งครับ ลงเป็นนกเล็กนะ นกเล็กจะ search ไม่โดนอะไรนะ โดนเป็น search เป็นนกอินทรี normal ซ้ำครับนกอินทรี search เลย เป็นเอ็มเพนนะ ก็เป็นท่ามาตรฐานนะ ทีบิวครับ เอ็มเพน เอ็มเพน search แล้วก็ chain chain block ด้วยเผื่อไว้ก่อน resolve ครับ เก็บอินซีมานะ เก็บอินซีขึ้นมาก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอตาหน้าใช่เราลงอินซีแล้วก็ใช้นกเล็กครับ chain block ขึ้นมา ตรงนี้อินซีจะ search เป็นไลเซอร์ก็ได้ ไม่ก็เป็นเอเปกเขาไว้แก้บอร์ดจะได้ลงได้ไม่โดนอุระนะ ก็เซตสองใบครับ เซตเป็นใบ normal ซ้ำครับแล้วหนังสือหลับนะ เพราะว่าไอเนี่ยมันไม่ประโยชน์ใช่หนังสือหลับนี่ใช้แก้บอร์ดเขาได้ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับ ฝั่งข้ามใช้เป็น Decisive Battle Gogonda นี่คืออะไรเนี่ย การ์ดใบนี้จะกลายเป็น field ของพวกสปริงกันเนี่ย ถ้าอยู่บน field หรืออยู่ในหลุม turn ละครั้งถ้าเกิดการ์ดที่เราควบคุมอยู่ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟกสามารถโม่มอนฟิวชั่นได้ก็เป็นพวกการทำลายนะ แล้วก็ในช่วง end phase ถ้าเกิดมีอัลบาสอยู่บน field หรือว่าในหลุมสามารถ special สปริงกันหนึ่งตัวนี้ไม่นานจะใช้ น่าจะเป็นที่แบบเอาไว้การทำลายนะ ลงเป็นอัลบาสครับอัลบาสนี่ค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่ามันจะทิ้งมือฟิวชั่นใช่ไหมล่ะ โดยเขาก็ฟิวชั่นเลย แล้วด้วยความที่มันเป็นฟิวชั่นครับ เราใช้ในสลับอะความปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังฟิวชั่นอยู่ดีนะ เพราะว่าฟิวชั่นมันขอแค่เขารู้ว่ามีมันคืออะไรใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นหนังสือหลับก็ไม่มีความหมายนะ ตรงนี้เอ็มเพนก็โดนรวบไปเฉยๆเลย ทิ้งมือครับ ทิ้งเป็นติดบนด้วยนะ น่าจะเป็นแบบแนว anti meta นะ คิดว่า ออกเป็นมังกรเหล็กครับ มังกรเหล็กก็เก็บพลังนะ ตรงนี้เขาจะเข้าไป turn ครับ เราใช้ normal ซ้ำนะ หาใครมาช่วย ลงเป็นน้อยสี่ chain หนึ่งครับ chain สอง chain block นะ resolve ขึ้นมือ แล้วก็ search เป็นไลเซอร์นะเพราะเดี๋ยวเราใช้ไลเซอร์ดีดไอ้นี่กลับ deck ไปเลย ได้มาเจอกันอีก เพราะมันจากการทำลายครับทำลายไปก็มีความไม่มีความหมายนะ ตัวนี้ลงนกเลยครับ search เป็นนกเงือกเพื่อให้ครบสี่ตัว แล้วก็ summon ครับนกเงือก เอฟเฟกเลยเก็บแก๊งมันใน move zone ครับขึ้นมือ ตัวนี้เก็บ เอ็ม เนะ เอาไว้ในตาหน้า ขึ้นมือ แล้วก็ไปต่อเลย tribute ครับเป็นไลเซอร์นะไลเซอร์จะได้สามใบครับ เพราะว่าลงด้วยการ tribute มอนธาตุลมหนึ่งตัว แล้วก็เลเชปกติครับ เอาไอ้นี่กับ deck ครับ แล้วก็ Shifter นะ ไปโปะหัว deck เขาให้เขาจั่ว Shifter ซ้ำอีกใบหนึ่ง แล้วก็ดีไอ้นี่ให้ไป move zone อย่างนี้ รีโซครับ โนยซีขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกต์ดีเลย ขึ้นหัวเด็กไป ฝั่งข้ามเซตสองนะครับตัวนี้เราค่อนข้างสบายแล้วเพราะว่าเรามีเดี๋ยวเรา เริ่ม run ปุ๊บเนี่ยเราจะทำเป็นเอฟเฟกต์ได้ใช่ปะล่ะคุมบอร์ดและสองใบนี้ไม่น่าจะช่วยอะไรได้ละ ตัวครับจูอุลานะอุลาไม่น่าช่วยมั้งตัวนี้ ลงเป็นนก อินซีครับ จะ search นะแล้วก็ chain ต่อเป็นนกเงือก ตัวที่ฝั่งข้ามเปิดเป็นด็อกมาติก้าพันนิชเมนต์ครับชี้มอนหนึ่งตัวแล้วก็ส่งเอ็กตานะก็เป็นเมนอเดนได้ยิงเพิ่มใช่ปะตรงนี้เอฟเฟกต์มันเล็งเป้าครับเรามีใบล็อกหลบนะ chain สองครับ ล็อกหลบเลยพอหลบปุ๊บกลับมาอ่ะนี่ chain สี่นะพอ chain สี่ปุ๊บเนี่ย เป้าหายไปแล้วครับ เซอร์ฟิล แล้วก็ไอ้ punishment ครับจะไม่ได้สเปรย์ใครนะเพราะว่ามันไม่ได้เล็งเป้าเพราะเป้ามันหายใช่ปะล่ะ ก็สบายเรา แล้วก็ไปต่อเลยนกเงือกขึ้นมือ แล้วก็นกสี่ search ครับเป็นมิดวาเล่ normal ซ้ำครับลงนกเงือกนะนกเงือกเก็บ เก็บเสร็จปุ๊บ normal ซ้ำครับเป็นนกเล็กนกเล็ก search เป็นนกเล็กมาอีก ทีบิวครับลงเป็นมิดวาเล่ครับตัวนี้จะ control แล้วเพราะว่าฝั่งข้ามเขาจั่วใบเดียวครับจั่วหนึ่งใบสู้กับเราในเกตได้หนึ่งทีเงี้ยยังไงก็สู้ไม่ได้นะ แต่ว่าโดนเป็นพระเจ้านะ เด็กสมัยนี้ใส่พระเจ้าด้วยเหรอแปลกมากก็ช่างมันครับช่วยไม่ได้ ไม่เป็นไรไว้เรียกใหม่ตาหน้าก็ได้ แปลฟิลเลย battle ครับตีทิ้งไปเลย แล้วก็เซตใบล็อกหลบครับเซตหลอกนะสองใบแล้วก็ผ่านเลย เทยไฟ จั่วมาของไม่สู้ละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเล่น deck อะไรครับอาจจะมือไม่ค่อยดีมั้งก็เดี๋ยวไปดูที่ deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้นะครับก็เป็นแบบ anti meta นะห้ามสเปรย์ครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเพราะว่า deck เรา normal ล้วนนะโจเกนครับห้ามสเปรย์ไม่สนใจ รูปปั้นดินครับห้ามสเปรย์นอกจากดินก็ไม่เกี่ยวกับเราฟอสซิลไดนาครับห้ามสเปรย์ก็ไม่เกี่ยวกับเราเหมือนกันมีไอหมอเนี่ยจะเกี่ยวนิดนึงเพราะว่ามันจะห้ามใช้เฟกจ้า แล้วก็เป็นอิเคเซียครับกับอัลบัตนะ มีเป็นชิปเตอร์ด้วยแล้วก็พวกไห ไทม์เทลิ่งแล้วก็ไอโลนี่โลนี่ก็เก่งนะเพิ่มร้อยหนึ่ง เนโควาเล่ครับ เนโควาเล่นี่ เกี่ยวกับเราไหม ห้ามขยับหลุมอ๋อห้ามขยับของ move zone ด้วยเนาะถ้าเป็นโดนเนี่ยอาจจะลำบากได้ แล้วก็มีฟิลครับเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรแล้วก็ฟิลเมื่อกี้ที่ว่าการทำลายอีวินแมทสามครับแล้วก็ punishment สามพระเจ้านะพระเจ้าสองแล้วก็ ติดบนสองเอ็กต้าก็เป็น พวกฟิวชั่นเนี่ยเพราะว่าไอ้นี่มันโม่ลงได้ใช่ป่ะไอ้เนี่ยนะ เวทนี่ ถ้ามอนถูกลายก็โม่โม่แล้วก็ได้เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นนะมีมิเตอร์เจ็ดด้วย แล้วก็นี้อันนี้ก็ทำให้ punishment ครับยิงได้ทุกใบนะเพราะพลังมัน ห้าพัน ไอ้นี่ก็ตกหลุมได้ดีจ้ะไอ้นี่ ตกหลุมได้สักอย่างไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck anti meta นะครับก็เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับ รู้สึกว่าดีมากๆเลยที่ว่าเล่นตอนกลางคืนจะได้เริ่มก่อนแบบเยอะมากนะ น้อยครั้งมากที่ได้เริ่มหลัง พอยเหรียญชนะรัวๆ มือแรกค่อนข้างดีด้วยครับ มีนกเล็กนะ มีเป็นไห แล้วก็เป็นชี้ดาบครับ แล้วก็มีฟิลนะ ตั้งแต่เล่นมาฟิลเพิ่งเคยขึ้นมือ แบบขึ้นมือมาให้เล่นครั้งแรกเลยนะ แล้วก็มีอิมเปอร์ด้วย ตัวนี้ถือว่าดีมากครับ มีไหนะ ไหเล่าอุลาก่อน ไอ้นี่ได้สำเร็จ ต่อให้ไม่สำเร็จครับ เรามีชี้ดาบ การันตีนะความสำเร็จ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ใช้ไหก่อนเลย ต้องใช้ใบแรกนะ มูหกใบ ตัวสองครับ ได้เป็นนิบิรุกับ เอ็มเพนนะ ก็อาจจะดีแล้วมั้ง แต่ฟิลเลย แล้วก็ฟิลครับ โชว์นะ แล้วก็รีมูฟ โชว์ รีมูฟเป็นนกเงือกครับ เพราะเดี๋ยวไอ้นี่มันจะลงมา search เป็นนกอีซีอะไรต่อใช่ป่ะ ได้มีตัวเยอะๆ เอาไว้เล่น เอฟเฟครับ search นกอีซี แล้วก็ลงเป็นนกอีซีครับ chain block นะ นกเงือกขึ้นมา ตัวนี้เรามี เอ็ม เพน อยู่แล้วครับ เรา search เป็นตัวเอาไว้ล้อเล่นมาได้เลย อีซีครับ search search เป็นเอเปกนะ ก็เหมือนเดิมครับ ก็บอกปกตินะ จะมีเป็น เอ็ม เพน คู่กับไอ้นี่นะ มิดวัลเล่ ทีบิว ลงเป็น เอ็ม เพน แล้วก็ เอ็ม เพน ครับ เก็บนกอีซีขึ้นมือด้วย แล้วก็ เอ็ม เพน search search เลย เป็นใบ normal ซ้ำครับ ตัวนี้เรามีสามใบ เก่งมากๆ เซตเลย เซตเป็นชี้ดาบครับ แล้วก็เป็นใบ normal ซ้ำกับอิมเปอร์ น่าจะค่อนข้างเก่ง อิมเปอร์ก็เซตช่องนี้เผื่อโดนเพดูลัม ทันเลย เม็ดหนึ่งครับ ไปข้ามลงเป็น Firewall Defenser ครับ อันนี้คิดว่าน่าจะได้เปรียบนะ เพราะ deck เราเป็น deck กับ ถ้าเขาเป็น deck link อ่ะ เราก็ได้เปรียบมาขั้นหนึ่งละ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเล่นต่อค่อยๆระวังนะ เพราะถ้าเกิดเขาไม่ยอมแพ้แปลว่าเขามีท่าเล่นนะ เพราะโดยปกติอ่ะ เขาน่าจะรู้แล้วว่า deck link มันเสียเปรียบใช่ป่ะ ถ้าเขาเล่นต่อเนี่ยแปลว่าเขามีท่า เดี๋ยวเรารอดูแล้วกัน ตัวนี้ Firewall Defenser ครับ Summon เรามีฟิลนะ ฟิลก็ normal ได้ด้วย ลงเป็นนกอินทรีครับ chain block เดี๋ยวเราลงเป็นมิดวัลเล่ไปก่อน เอาไปค้ำบอร์ดไปก่อน ขึ้นมือ แล้วก็ search เป็นไลเซอร์ครับ เพราะเดี๋ยวพอมิดวัลเล่เอาไม่อยู่เงี้ย เราจะได้มีไลเซอร์ลงซ้ำเป็นแบบรอบสองนะ เป็นนกครับ search ให้มาครบคู่ แล้วก็ tribute เลย ลงเป็นมิดวัลเล่ ก็เก็บเอาไว้เล่นต่อเป็นกระสุน ต่อครับไปต่อครับเป็น small world นะ small world ก็ยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรา เพราะงั้นรอไปก่อนก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเขาไป deck link อ่ะ มากตื่นเต้นครับ ยังได้เปรียบอยู่ มี อี บี ด้วย อี บี ก็ไม่ช่วยอะไรละอยู่แล้ว คนนี้คือใครเนี่ย โลอิกนิเตอร์ รอดูเขาเล่นแล้วกัน เฟกเลยทำอะไรได้ ชี้ไซเบิร์ดหนึ่งตัวในเกตเอฟเฟกตัวนั้น แล้วก็สเปรย์ก็คือในเกตตัวนี้ค่ะสเปรย์ได้ โอ้ดาวเยอะจัง น่าจะมาลิงก์แหละ ลิงก์นี่นะครับเป็นลิงก์คูริโบไอ้นี่ negate กับดักใช่ป่ะ แล้วก็ไอดีเฟนเซอร์ที่ทำอะไรได้ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งจากสนามด้วยอ่ะถูกส่งลงหลุมด้วยวัตถุดิบลิงก์ ไซเบิร์สสามารถ special Firewall หนึ่งตัวจาก deck ได้นอกจากตัวเองก็คือ special เพื่อน ตัวนี้ไม่น่ามีอะไร เอาไปคนนี้แฟนทอมแฟนทอมนี่ไม่เคยเห็นเลยนะแต่เอฟเฟกค่อยว่ากันเขาลิงก์เลยครับ เป็นสเปซเมดสเปซเมดก็จะชุบไม่ได้นะเพราะว่าติดเอ็มเพน เอฟเฟกคอยมอนนี้บ้างถ้าการ์ดนี้ถูกส่งหลุมออกเป็นวัตถุดิบก็จะได้ search เวทกับดักไซเน็ตไซเน็ตน่าจะเป็นฟิลนะฟิลเล่นแบบอิกนิสเตอร์ อ่ะฟิลมาแล้ว แต่ฟิลก็ไม่น่าช่วยป่ะเพราะเขาจะชุบไม่ได้ ไม่เป็นไรเราดูต่อไป ตัวฟิลครับ ฟิลนี้ก็ เผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่าเราไม่รู้เขาเล่นอะไรอย่างเพราะว่าเพราะงั้นเราใช้มีไปเลยครับ negate เลย ทำลายทิ้ง กันไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวไงเราลงใหม่ได้อยู่แล้ว ตัวเสร็จปุ๊บเปิดเลยครับ ลงเป็นนกกระจอกเทศรีมูฟหนึ่งใบ ตัวนี้ครับลืมดูนะเพราะที่จริงมันควรจะมูฟใบนี้ป่ะเพราะไม่รู้เทคไงเพราะมีเทคที่ว่า ในหลุมอะไรก็ไม่รู้ด้วยตัวนี้ก็เลยมูฟนี่ไปก่อนเพราะไอ้นี่มันเคยเล่นเคยเจอใช่ไหมล่ะมันจะรีมูฟตัวเองการทำลายได้เพราะงั้นเรารีมูฟมันทิ้งไปเลย เสร็จปุ๊บต้องมาทำครับเป็นนกเงือกนกเงือกก็เก็บขึ้นมือ น้องมาอีกทีนึง ลงเป็นมิวเล่ครับภาคสองนะก็จะ negate ได้ทีหนึ่งเพราะว่าพวกนี้มันไม่วัดเปิด turn อยู่แล้ว แล้วก็เอฟเฟกของน้อยกระจอกเทศครับเก็บขึ้นมือ อันนี้ครับอาจจะอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเรารีมูฟนี้ทิ้งมันก็จะได้เอฟเฟกไม่ได้เท่าไหร่ไม่รู้เทคแหละก็ช่างมันแล้วกัน ลิงก์ต่อครับ เป็นทานโค้ด เอฟเฟกโลทำไม่ได้ ถ้าตกหลุม สามารถชี้มอนหนึ่งตัว ไม่รับผลกราฟของเขาอันนี้จะเริ่มลำบากแล้วนะเพราะว่า พอเขาตีเข้ามาเนี่ยไอเอ็มเพนครับจะหาพลังไม่ได้ละ ออกมีนี้ด้วย subtract ครับ ชี้มอนหนึ่งตัวลบพลังพันหนึ่งและสเปรย์ได้ อันนี้จะสู้ไม่ได้ครับเพราะว่า ไอตัวนี้มันไม่รับผลนะจากผลของไอใบโล่เมื่อกี้ ก็คือจะหาพลังไม่ได้ครับก็โดนตีก็ปล่อยไปไม่ไม่สำคัญแล้วเดี๋ยวตาหน้าวนมันเล่นใหม่ก็ได้ ไม่สองครับ ตัวที่เขาจะใช้เฟกได้แหละจะเริ่มระบาดนิดนึงแต่ว่าเรายังมีอิมเปอร์ครับแล้วมี นิบิรุใช้ได้ไหมนิบิรุใช้ไม่ได้นะเพราะว่าเราเล่นเฟกนกไปแล้วเพราะงั้นก็ช่างมัน ชุบสไปเมย์ครับสไปเมย์จะชุบต่อ แล้วก็ตรงเนี้ยตอนมันทาโคจะชุบอะเราใช้อิมเปอร์ในเกมไม่ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกครับมันมีไอโล่ที่ช่วยใช่ป่ะ ที่ทำให้ไม่รับผลการ์ดอื่นครับ ตัวนี้เราก็ใช้ เอฟเฟกครับ negate นะ negate เลย ไม่ให้ชุบ แล้วเขาก็ลิงก์ต่อครับเป็นลิงก์ decoder แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เป็น Access Code Access Code จะระบาดนะเพราะจะยิงเบาะใช่แล้วก็จะตีแรงด้วยแต่ว่าเรามี Imperm ครับที่เราเก็บไว้นะเดี๋ยวพอ ตอนมันใช้เฟกจะ chain ไม่ได้ใช่ป่ะแต่พอเขาเพิ่มพลังเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องให้เรา chain ได้พอเรา chain ใบปุ๊บพลังมันก็หด เอฟเฟกเลย ชี้หนึ่งตัวแล้วก็ลิงก์ decode ก็สเปรย์ขึ้นมาได้ รีโซครับ สเปรย์ แล้วก็เพิ่มพลังนะพอเพิ่มตรงนี้ปุ๊บมันจะนิ่งละเรามีช่องครับเราก็ อิมเปอร์ครับใบเลย พลังก็จะหดเหลือสองพันสาม มีชีนิ้วเลยนะ ที เอ็ม เพนครับ ที เอ็ม เพนนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่า ต่อให้เราวนกลับมาเล่นได้ครับ เอ็ม เพนลงปุ๊บก็ไม่ได้ search ของมาเล่นต่อนะก็จะขาดทุนนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราเล่นคู่นี้ก็พอละ อ่ะเขาผ่านเลยนะ เข้าเธอครับ ตัว Shifter นะ Shifter ก็มาช่วยแล้วครับแต่ว่าเรามีครบเซตนะนกเล็กครับลง search แล้วก็ chain เก็บ ตัวนี้เขาไม่มีมือแล้วครับสบายๆนะเล่นยาวๆ เพราะแค่นี้เราเคลียร์ได้อยู่แล้ว เสร็จครับน้อยสี่ ลงนกเงือกเลย เก็บ เอ็ม เพ ขึ้นมา แล้วก็นำมาซ้ำ เรียบร้อย ก็มือเราเยอะแยะนะของเราเหลือมากมายครับฝั่งข้ามมีบอลแค่สองตัวมือหมดแล้วด้วยยังไงก็สู้ไม่ได้แต่ว่าฝั่งข้ามถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่าเรามี เอ็ม เพ นะปกติ deck link มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วเขามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้นะครับก็เป็น อะไรแมทเม็กเนี่ยแมทเม็กเดี๋ยวนี้มันไม่เห็นนานมากนะก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับใบแรกเป็น Dot Scaper ไอ้นี่สเปรย์ได้นะ แล้วก็เป็นไมโครโคโดไอ้นี่ลิงก์จากมือนะแม็กซี่ครับ อี บี ด้วย ตัวนี้เก่งนะถ้าเกิดไม่ได้เจอ deck เราเจอ deck เราก็สบายหน่อยหนึ่งเพราะว่า deck เรามันไม่สเปรย์ อูล่าสามครับแล้วก็โค้ดเจเนเรเตอร์เลดี้ดีบาร์ครับอันนี้ search นะแล้วก็เป็น Firewall การ์เดียน ซิกมาก็เป็นพวกเซตแมทเม็กนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่นี่ป่ะไม่ได้ใส่ตัวกลมๆที่มันเหลือ limit ใบเดียวป่ะ ไอตัวนั้นก็เก่งนะแต่แค่นี้เก่งนะซื้อคูล่าเก่งมากๆละ Defensor Phantom Parallel Exceed แล้วก็ไอตัวโล่เมื่อกี้ นี่มีมาพฤติกรรมด้วยตัวนี้ไม่เคยเห็นคนเล่นเลยแปลกจัง แล้วก็ฮาร์ปี้ครับไซเนตไมนิ่ง มีดักรูเลอร์ด้วยเพราะว่าเคลียร์บอร์ดนะเพราะว่าฝั่งข้ามเริ่มก่อนเนี่ยใช้ดักรูเลอร์ปุ๊บแล้วก็ set board ของเขามันก็จะใหญ่ เพราะว่าไอตัวพวกนี้มันตีแรงมากๆไงมันเคลียร์บอร์ดได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเวทชุบแมทเมก ไลนิ่งตอมครับเคลียร์บอร์ดมีพัดด้วยแล้วก็เป็น small world อันนี้คืออะไรไม่เคยเห็นโอ้โหไม่ใบโอ้เทคยาวด้วย ตั้งมาแล้วกันเอาไปว่าไม่เคยเห็นใบดีเลย อันนี้เวทพิธีกรรมของพวกไซเน็ตครับแล้วก็ไซเน็ตโคเด็กไอที่สเปรย์ฮะ แล้วก็เป็นชี้นิ้วชี้ดาบแล้วก็กระดาษเคาน์เตอร์ เอ็กต้าก็เป็นพวก ที่เล่พวกแมทเมกเนี่ยแหละแล้วพวกตัวลิงนะนู่นนี่นั่น Firewall ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Firewall นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ